พี่เต้ครับมาร่วมงานวัดไฟวันนี้เนาะกับแบรนด์
ครับ
Casio เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็เอ่อเป็นอีกเป็นงานแรกๆเลยนะครับที่เต้ได้ออกมาเป็นเป็นอีเวนท์ที่หลังจากเอ่อโควิดนะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าเต้เนี่ยเป็นแฟนของเอ่อแบรนด์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะเป็นเป็น user เป็นคนที่คลั่งนาฬิกามากๆครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองจะได้มาออกงาน Watch Fair ครั้งนี้นะครับก็เอ่อจริงๆช่วงที่ไม่ได้ไม่ได้มีงานก็ได้มาเป็นลูกค้าตลอดทุกปีครับผมปากันที่บ้านก็ดีใจครับ
อืม
ใช่
วันนี้เล็งๆไว้ไหมพี่เต้สักหนึ่งเรือน
ครับผมนี่แหละครับตัวนี้เลยครับนี่ก็คืออ่าเป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับก็เป็นเป็นเอ่อเป็น
อ๋อ
limited นะครับเป็น
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรคอลเลกชันใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าได้เป็นเป็นแฟน G-Shock อยู่แล้วแล้วก็บอกว่า G-Shock เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใส่ง่ายมากนะครับก็คือใส่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คือเต้เป็นคนลุยสปอร์ตแล้วก็ชอบแบบเดินทางต่างจังหวัดชอบบุกเขาลุยน้ำอะไรเนี่ยครับแล้วก็ได้มาเจอรุ่นนี้นะครับพี่เขาก็บอกว่าเอ่อเป็นเป็นเอ่อเทคโนโลยีใหม่แล้วก็เอ่อคือมีความพรีเมียมนะครับเขาบอกว่ามาในคอนเซปต์ Light and Shadow
อืม
ก็คือใส่ได้ทุกยุคนะครับแล้วก็วัสดุค่อนข้างแบบเงามีความสวยงามแต่ว่าใส่ง่าย
ครับ
ใช่ก็ก็ดีใจนะครับที่ได้มาสวมใส่นะครับผมใช่ก็อันนี้รุ่นรุ่นเป็นรุ่นเอ่อ
อืม
เอ็ม ที จี นะครับ บี สามพัน ครับผมเป็น Limited รุ่นใหม่เลยคือพรีเมียมมากๆครับผม
อืมอ่าให้ฝากหน่อยเผื่อแบบใครสนใจหรือ Casio อะไรอย่างงี้ครับพี่เต้
ก็ ก็ฝาก G-Shock นะครับแล้วก็ฝากแบรนด์ฝากงานอ่า Watch Fair ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็เอ่อดีใจนะครับที่ได้มาได้ได้กลับมานะครับเห็นบอกว่าเป็นการครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีด้วยโอ้โหมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆนะครับผมแล้วก็เอ่อได้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนนาฬิกาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ว่า G-Shock เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์หลายๆคนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เอ่ออยากจะฝากอ่ารุ่นใหม่นะครับผม เอ็ม ที จี บี สามพัน นะครับก็เอ่อต้องเขาเขา confirm เลยว่าทนมากๆนะครับก็คือเอ่อด้วยเห็นเห็นเมื่อกี้คุยกันก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ก็คือบอกว่าเนี่ยเป็นกระจก sapphire เป็นกระจกที่ที่เขาบอกว่าเป็นอาสนามแบบเหมือนเหมือนกระจกของเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
คน
คือคนที่ใส่นาฬิกาเนี่ยจะมีความกังวลเหมือนกันก็คือกลัวว่าจะเหวี่ยงไปชนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขา confirm เลยว่าอันเนี้ยแบบไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทนมากนะครับผมแล้วก็อยากให้ดูว่าตอนแรกเนี่ยคือคิดว่าอาจจะมีน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยด้วยความที่ดูเป็นเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเบามากเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเป็นวัสดุใหม่เหมือนคล้ายๆ
ทำได้อยู่ อ่า
stainless steel ก็คือเหมือนแบบ เอ่อให้ความแข็งแรงมากแต่แต่ว่าน้ำหนักเบาใช่ครับยังไงก็ฝากมาชมได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ
อืม อืมอ่ามาที่ของเราตอนนี้พี่เต้เริ่มแบบว่ามีงงมีงานกลับมาทำในวงการอะไร
ครับผม ครับก
มากขึ้นแล้ว
็ ก็ตอนนี้ก็ก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาอย่างอย่างครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้กลับมาอ่าทำงานแล้วก็ได้มาพูดคุยต่อหน้าแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากที่ได้อยู่ในโลกออนไลน์มา
อืม
มายาวนานมากๆนะครับก็เอ่อดีใจนะครับแล้วก็เต้เชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆก็กลับมาเป็นปกติแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อทุกๆคนก็กลับมาเขาเรียกอะไรทำมาค้าขายได้เนาะเอออ่าอย่างงานเต้ก็
อืม
เอ่องานแสดงก็ได้กลับมาในสถานการณ์ปกติหลังจากที่แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะเข้าก็ต้องมีการตรวจเหมือนเราแบบตรวจก่อนตรวจหลังต้องคัดคัดกรองอย่างหนักแล้วพอเวลาแบบเวลาถ่ายทีมีมีคนแบบว่าเอ่อติดเชื้อโควิดทีก็ต้องพักกองยาวนานอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นอะไรที่ลำบากมากช่วงเวลาที่ที่ผ่านมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจนะครับได้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งครับผม
คัดกรองหนัก อืม อืมแฟนคลับก็ให้การต้อนรับแบบหนาแน่นเหมือนเดิมเนาะพี่เต้
มากๆครับมากๆก็ยังสนับสนุนยังยังรักเหมือนเดิมครับแล้วก็มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็หลังจากผลงานล่าสุดก็มีแฟนๆที่อ่ารู้จักเรามากขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
อย่างเต้จะไปกลับกรุงเทพขอนแก่นนะครับพอเอ่อร้านอาหารตัวเองอย่างเงี้ยพอหลังๆกลับไปร้านก็จะมีมีคนรู้จักเรามากขึ้นจากแต่ก่อนคือไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรเงี้ยก็เวลาแบบคืออยู่นู่นเต้ก็จะทำเองหมดเลยไงจะบางทีไปเสิร์ฟเองไปรับออร์เดอร์อะไรเงี้ยก็จะ หลังๆพอมีคนรู้จักก็จะเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อย่างอย่างตอนเนี้ยมีฝนตกพายุเข้าขอนแก่นก็เป็นอีกจังหวัด
ใช่ๆ
เออใช่
หนึ่งที่โดน
โอ้โฮหนักหนักมากครับรถเกือบดับครับ <chuckles> คนหนักจริงๆครับก็แต่เชื่อว่าหลายๆจังหวัดก็โดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยแล้วก็เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะแบบเออก็เห็นเขาว่าล่าสุดอ่อนกำลังลงแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ๆๆแต่ว่า สองสาม วันที่ผ่านมาก่อนที่เต้จะกลับมากรุงเทพเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหนักมากเลยครับ
อืม
แสดงว่าบ้านเราก็โดน
ที่บ้านก็โดนพี่เต้ร้านอะไรก็โดนโอ้เนาะ
โดนครับโดนโดนแต่ว่าร้านอาจจะอยู่พื้นที่ที่ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแต่ว่าเอ่อลมที่ตีเข้ามานี่ก็
อืม
โอ้โฮหนักเหมือนกันกลัวหลังคาปลิวเหมือนกันครับใช่
อย่างบ้านเราโดนเสียหายหนักไหม
อืม
ของของเต้จะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าพื้นที่ที่เขาแบบโดนแบบอยู่ต่ำหน่อยก็อาจจะโดนอะไรเงี้ยหลายคนรู้จักญาติพี่น้องอะไรก็ตอนนี้ก็ขึ้นไปชั้นสองไปอะไรกันอะไรเงี้ย
เออเป็นห่วงอะไรเขาไหมพี่เต้เออทั้งแบบ
เป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วยิ่งมีข่าวล่าสุดที่เรื่องไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับเออยิ่งแบบโอ้โฮแบบจริงๆแล้วมันมันมีอันตรายมากกว่าเรื่องเรื่องน้ำเนาะมีเรื่องแบบไฟเรื่องอะไรด้วยก็เอ่อก็ต้องระวังนะครับระวังใช่ๆ
เออใช่ อืมอ่ะอย่างตอนนี้กลับมาแล้วมีอะไรที่ถ่ายทำอยู่บ้างครับผลงานผลงานในวงการบันเทิงที่เราจะได้เห็นเต้
ตอนนี้มีมีคุยๆครับมีแบบว่าเริ่มคุยเรื่องเอ่อเวลาคุยก็จะแบบมีคุยเรื่องบทเรื่อง
ครับ อืม
เราเอ่อนำเสนอบทอะไรเราเราแบบเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในขั้นตอนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็น official อะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่ารอฝากรอติดตามครับช่วงนี้ก็จะ
อืม
กลับขอนแก่นบ่อยครับกลับเออใช่ๆ
เออแต่จะมีให้แฟนคลับได้เห็นผลงานของพี่เต้อะไรมากขึ้นไหมกว่าเดิม
เชื่อว่ามีแน่นอนครับเชื่อว่ามีแน่นอน
เออ
ก็เอ่อเชื่อว่ามีแล้วก็คิดว่าอนาคตอะน่าจะได้ผลงานที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างจากเดิมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ที่เราบอกกลับขอนแก่นบ่อยเพราะว่าเพราะว่าเรา
อืม
ก็เอ่อด้วยความที่อย่างปีที่แล้วเราโดนเรื่องโควิดไปใช่ไหมครับเราร้านอาหารเราก็คือโดนปิดยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่าเพิ่งได้กลับมาเปิดแบบเต็มตัวและมีการ renovate หลังจากที่แบบปิดไปนานอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อก่อนหน้านั้นน่ะครับคือเต้อะไปถ่าย ที อาร์ อยู่ที่เชียงใหม่
อืม
ประมาณสามเดือนได้แล้วก็คือสามเดือนเนี้ยคือไม่รู้เลยว่าที่ร้านเป็นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ถ่ายเสร็จโพรโมตเสร็จก็เลยต้องรีบกลับไปไปดูเรื่อง renovate เรื่องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินเนาะ
ทุกอย่างต้องใช้เงิน
ๆโอ้ใช้หนักมากครับ
เออต้อง
<laughs> โควิดนี่ก็เกาะเสาไว้แบบว่า
<laughs>
คือถ้าอีกปีหนึ่งนี่คือเราจะปลิวไปกับพายุแล้วนะเออใช่ๆ
เออ คือเราก็ต้องเร่งหาเพื่อมา support อะไรส่วนที่เราตอนนั้นที่โดนโควิด
ใช่ครับเพราะว่าเรา ปีที่ผ่านมานี่คือเราแบบคือน้องลูกน้องที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้วยกันมาห้าหกปีแล้วอะเราก็ควักกระปุกอะทุบกระปุกให้ทุกเดือน
อืม
ใช่ก็คือก็คือแบบหนักจริงๆก็เลยปีนี้ก็เลยต้องแบบ รีบรีบรีบปรับปรุงรีบนะใช่ๆรีบกลับมาเปิดได้ใช่ครับใช่
ปรับปรุง ขอทุนคืน
อ่ะ ก็สู้ๆเนาะโอเคพี่เต้ขอบคุณ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันครับผม
คร
ครับขอับคุณนะครับขอบ
บขอบคุณครับ